สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ Facebook แล้วก็สื่อออนไลน์ทุกอย่างเลย นี่ไว้เงาแวบๆ เหมือนแบบว่าใครคนหนึ่งที่เราคาดไว้ ไม่ใช่ใครที่เคยคิดตลอดมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกิดขึ้นยังไงก็ไม่รู้
อ้าวอ้าวอ้าว
นี่เลย
เฮ้สวัสดีคร
น้องปัอมนะคร
บสวัสดีครับสวัสัดีครับอันนี้แฟนคนใหม่ผมเองนะครับผมเปิดตัวกันในวันนี้เลยนะครับ
บ ใช่ ถูกต้อง เพราะว่าน้องปอมไม่เคยเปิดตัวเลยว่าจะแบบว่า
โอ้พี่หน้าตาจริงจังมากนะ
มีคู่จิ้น <laughs> คู่จิ้นคู่ใหม่ ไม่ใช่อะไร น้องปอมวันนี้ให้เกียรตินะครับมาออกรายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ
ครับ ครับ
by โก้ธีรศักดิ์นะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วย
ครับผม
เพราะว่าสนุกมากแล้วก็ตอบคำถามทุกๆ เรื่องทุก ๆ ประเด็น ชัดเจนจนพิธีกรยังกลัวโดนต่อยในรายการเลย
โอ้ไม่มีครับ
พูดนิดนึงมารายการเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ ดีใจที่ได้มาออกครับ ดีใจที่ได้มาพูดบ้าง
อือหือ
ดีใจที่ได้มาบอกความในใจ ดีใจที่ได้มาเคลียร์ประเด็น
อืม
หลายๆ หลาย ๆ หลาย ๆ เรื่องครับผม
ครับ
แล้วก็ดีใจด้วยที่ได้เจอพี่โก้นี่
พี่กับคนนั้นนะใครน่ารักกว่ากันตอบมาสิ
เอาจริงๆหรือโกหกครับ
เอาจริงดิ
เอาจริงเหรอฮะ
อืม
เท่ากันอ่า
เอาโกเอาโกหก
โกหกพี่โก้ไงครับผม
เออเอาอย่างนั้นแหละดี เอาใหม่นะ ถ้าพี่พูดว่าโกหกก็คือเรื่องจริงนะ เอา เอา เอาเรื่องจริง ใครน่ารักกว่ากัน
พี่โก้ครับ
เอ้ยมาเดี๋ยวพี่ไปตัดเอาเอง <laughs> อ่ะติดตามชมแล้วกันนะครับ น้องปอมน่ารักมากๆเลย
ครับ
อุ้ย